2แชมป์โปรลีกคนล่าสุดจากทีม EA มาเจอกับผมสุดหล่อryu327ใครจะได้ดาวนี้ไปครับ ไม่ต้องลุ้นครับ เพราะถ้าผมลงคลิปนี้แสดงว่าผมได้ดาวครับผม แล้วเราจะไปรอที่อะไรกันอยู่ล่ะ เราไปลุยกันเลยสิครับผม ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ สวัสดีครับ ผมสุดหล่อryu327นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าสุดหล่อก็พอครับ โอ้โห ผมโดนลัดคีไปแล้วตัวหนึ่งครับทำให้ผมเลเวลไม่2แต่พอ2ปุ๊บผมก็ยกไปทีหนึ่ง skill 1ไป โอ้โห ครึ่งหลอดครับ คุณโดนผมนะ ผมจ้องจะเล่นคุณอยู่ แล้วปูตัวนี้ โอ้โห พี่จูพี่ โอ้ ไม่เป็นไรครับ ตรง L ซ้าย ทุกคนครับแม่ดูอยู่ครับ เฮ้ย เอาใหม่ครับ พ่อดูอยู่แต่ผมเป็นพ่อดูอยู่นะ อ่ะผม skill 1เข้าไป เอ้ยเอ้ยโอ้โหมา2คนอย่างนี้ เดี๋ยวผมถอยกันไปตั้งหลักก่อน ผมไม่ได้ถอยนะ เขาเรียกว่าตั้งหลัก แล้วก็ skill เคลียร์ creep ไปครับ แบบชิลๆนะ เพราะว่าตอนนี้จะ2นาทีแล้วอย่าไปเสียเลือดเยอะ เดี๋ยวตรงมังกรเนี่ย เดี๋ยวเราจะไม่ได้นะ คือตอนนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะ เอาเป็นว่าคนที่เล่นอิกกี้ฝั่งตรงข้ามครับ คือ QQ จากทีม EA ส่วนpichuuนะครับ เล่นเป็นเอนโซอยู่ฝั่งตรงข้ามผมนั่นเองครับ และเนื่องจากผมยังไม่เลเวล4ครับ เนื่องจากตัวแรกเนี่ยผมไม่ได้ creep นะครับทำให้เสียดายในการคุมพื้นที่ตรงนี้ไปครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อเพื่อนเราสั่งลุยครับ เราเดินเข้าไปเลยครับ เดินเข้าไปครับ โอ้โห ฟอร์เรนฟอร์เรนมาด้วยฟอร์เรนสวยเพื่อนกิ้งสวย เอ้ยอมสวยอมสวย เอ้าตายไปแล้วหนึ่งโอ้โห พอ เฮ้ยพี่จู้โอ้โหตัดออกตัดออก อันนี้คือเราเสียมังกรนะครับ ถ้าเราเสียมังกรเสร็จครับ เราอย่าไปรออะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ เราอย่าไปยืนแบบ L ซ้าย L อะไรครับ เราเข้าขวาเลยครับ เรามายืนดูโซน dark ให้เพื่อนครับ แล้วเพื่อนเราจะได้เก็บ dark อย่างง่ายๆเลยครับ อย่างที่คนจีนโบราณเขาได้บอกไว้ครับว่าชีวงฉาสีหมูที่แปลว่าถ้าคุณยืนคุม L ให้เพื่อนดี โซนมังกรโซน dark ให้เพื่อนดีเนี่ย คนเราก็จะเอา dark ง่ายครับ ป่าเราก็จะรู้สึกว่าเออปลอดภัยแล้วเราจะได้มังกรได้ dark นะครับ แล้วถ้าเพื่อนไม่เอาเพราะคุณไม่ยืนโซนเนี่ยคุณอย่าไปโทษเพื่อนไม่ได้นี่โอ้ยนี่วะนี่ไงดูไว้ช็อตนี้ช็อตนี้แบบโอ้โหช็อตนี้ที่ภูมิใจนะคือแบบ สำหรับไอเทม krixi ที่แนะนำในตอนนี้ครับผมจะขึ้นบูมผมจะขึ้นตัวของอาโกนี่คู่กับ Boomstick เลยครับ คือออกรองเท้าเจาะเวทเสร็จอาโกนี่เสร็จแล้วก็ Boomstick ต่อเลย เสร็จแล้วเราไปเร่ง damage ที่ตัวของมงกุฎครับ เสร็จแล้วเราไปต่อที่เจาะเกาะเวทครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามบาง เราขึ้นเป็น Evil Secret จะได้ความแรงที่มากกว่า แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเกาะเวทเยอะให้เราขึ้นเป็นตัวของ Star of Nu ครับ โอ้โห แล้วดูครับ pichuu กับตัวของ QQ เคลียร์กลางเสร็จรีบวิ่งขึ้นมาเติมบนทันทีถือว่ารวดเร็วมากครับ คือผมเดินมาโง่ๆไม่รู้ที่อะไรก็คือแบบใกล้ตายแล้วไอ้เหี้ยกลับบ้านดีกว่าครับ โอ้โห แต่ว่านี่โอ้โหเนี่ยหลบครับ ผมโยกเอวซ้ายหลบนะ แล้วผมว่ากลับบ้านแต่เพื่อนมาครับ และกิ้งยัดเข้าไปเลยครับ แล้วก็โอ้โหตายเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วผมใช้วิชาเดินเร็วครับแล้วเดินกลับมาที่เลนกลางเคลียร์ creep กันต่อไปครับแบบชิวๆอ่ะคือ mage สาวอ่ะคือเราเป็น mage สาวเราอย่าไปทำ activity เยอะครับเราอย่าไปแบบเดินงานเยอะเดินนู่นเดินนี่เยอะมันเหนื่อยนะคือเราเป็น mage สาวตัวผอมบางนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินครับเดินเชิดๆอยู่ตรงกลางพอครับโอ้โหแล้วยก QQ ไปครับ skill 1ไปโอ้โหถือว่าแรงมากนะครับถ้าผม ulti เนี่ยไม่แน่ผมอาจจะ solo queue ได้เลยครับแต่คือผมแบบไม่กล้าเล่นนะคือผมแบบเป็น mage สาวเป็นแบบร่างกายเปราะบางผมไม่กล้าเล่นขนาดนั้นครับผม แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราอม creep เอ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามโอ้โหพี่จู้ดึงเพื่อนเราไปโอ้โหเรายกไปแล้วโอ้โหได้ปูมา1ตัวถือว่าคุ้มค่าจริงๆครับสำหรับ ryu327 ครับเล่นดีจัดแล้วฟอร์เรนวิ่งเข้ามาแล้วเอนโซเกี่ยวผมแล้วก็ ลาก่อนครับ my friend เจอกันชาติหน้าเด้อ แล้วผมใช้คาถากลับมาอย่างรวดเร็วครับโดยที่ไม่ต้องรอการเกิดเกิดมาก็เจ็บอีกแล้วครับแล้วผมก็ต้องเดินฟึบฟึบฟึบแล้วผมพยายามที่จะ skill 1เคลียร์ creep ไปแล้วผมโดนระเบิด โอ้ มึงดูดิไอ้เชี่ยกูเพิ่งเกิดมายังไม่ทันทำหวยเลยแม่งเกิดมาเจ็บเกิดมาก็ตายเกิดมาก็เจ็บไอ้เชี่ยชีวิตแม่งยุ่งยากเอ้ยโอ้โห solo queue อ่ะจากเดอะทอยครับ โอ้โหแล้วเดอะทอยเราเลือดเหลือน้อยมากครับทีนี้จะทำยังไงต่อครับเนี่ยวิ่งหนีวิ่งหนีครับโอ้โหเขามี stack อยู่แล้วเขากลับมาที่ร่างเงาครับแล้วเขายังไงต่อครับเนี่ยผมลุ้นนะลุ้นใจจะขาดโอ้โห skill 2แล้วก็หลบฟันก็ไปฟันโอ้โหติด off ครับถ้าไม่มีแข็งบอกเลยโดนเดอะทอยแน่โอ้โหเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอยู่ๆก็เดินเข้ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ขออนุญาตตัดภาพมาครับตอนนี้เรากำลังตี Dark Slayer กันอยู่ครับแบบชิวๆไม่มีใครมาขวางเราได้ครับเอ๊ะแต่เหมือนจะมีนะคนที่จะมาขวางเรานะครับเฮ้ยแล้วเรามาดีมาดีมาดีเอลสูยิงเอลสูยิงมาดิเอ้ยเอลสูกูแรงด้วยเออปาดมาดิมาดิแล้วก็แยกย้ายไปเติบโตดีกว่าครับเราอย่าไปแบบ fight นานนะเดี๋ยวเราตายเฮ้ย pichuu เฮ้ย pichuu ผมขอแอลเนี้ยเอ้ยยกไป1ที skill ulti ไป1ครั้งนะครับตาม step แพนด้าย่างกระหม่อมครับจากเม็ดส้มครับผมเป็นคริซี่เม็ดส้มมา5สมัยครับผม โอ้โหแล้วเพื่อนเราอมชี้แบบแล้วก็แหมอันนั้นมาหวานกึ่งนั่งเลยละกันโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยโอ้โหเดอะทอย solo queue แชมป์โปรลีกว่ะ และ creep ล่างเข้าครับสิ่งที่ mage ที่ดีควรจะทำครับคือเดินมาเล่นด้วยครับคือแบบเดินตามเพื่อนมานะครับเดี๋ยวเพื่อนจะพินนะถ้าเราแบบไม่เดินตามมาคือถ้าเราไม่มองแบบไม่มองที่อะไรไม่สนใจครัวเลยเราก็จะโดนด่านะครับผม อย่างที่คนไทยได้มีสำนวนไว้ว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะครับคือถ้าหมากัดก็โทษผู้ใหญ่นะครับผม และตอนนี้ครับแวนการ์ดเราเข้าครับ3ทางนะเราก็ต้องดูเพื่อนแล้วว่าเพื่อนเราเอาไงวะเพื่อนเราเอาไงเอาไงเราเอางั้นเพื่อนเราเอางั้นเราเอาไงถ้าเพื่อนเราเอาไงแล้วก็เอางั้นครับแค่นั้นนะครับอันนี้เห็นไหม creep ล่างมาครับแล้วเพื่อนเรากิ้งเข้าไปแล้วครับเฮ้ยยังไม่ได้กิ้งแค่อมเฉยแล้วเอา creep เข้ามาในป้อมครับแล้วเราก็นัวเลยครับมี skill ที่อะไรมึงก็กดครับ skill cooldown มาก็กดถ้าไม่มาก็ไปครับมาก็กดไม่มาก็ไปแค่นี้เอ้ย pichuu พี่ pichuu พี่บอกพอแล้วพี่พอแล้ว pichuu พี่ งั้นผมขอกลับบ้านอย่างสงบครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจริงคนเราอย่าไปนัวกันเยอะนะเฮ้ยเฮ้ยบอลด่าจะไปนัวกันเยอะเฮ้ยนัวกันอีกแล้วเฮ้ยถอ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 ยก่อนถอยก่อนใจเย็นครับใจเย็นครับทุกคนครับใจเย็นใจเย็นอยู่ในความสงบนะเราค่อยๆแยกกันแบบเก็บ object อะไรกันอย่างนี้นะครับไปแบบหา creep หาอะไรเคลียร์ wave ก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งนัวอย่าเพิ่งนัวขอร้องขอร้องขอร้องครับพี่ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ เอาละครับพอผมได้ dark มาครับตอนนี้แวนการ์ดก็กำลังเดินมาและหนอนก็กำลังเดินดุกดิกดุกดิกอยู่ข้างล่างเอ้ยโอ้โหคิวคิวพี่ทำไมแรงจังวะเฮ้ย เอาละครับอย่างที่ผมบอกไว้ครับ creep มาเรานัวไม่มี creep เราไปมี skill เรากดครับเอ๊ะแล้วอะไรเนี่ยโอ้ย ภาพคมภาพค้างอยู่เลยคือจังหวะนี้คือผมทำเยอะจัดอะคือแบบผม skill แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โหแต่ภาพมันค้างอะ จริงๆผมทำเยอะจัดนะจริงๆไม่ใช่ผมไม่ทำอะไรเลยนะแบบโอ้โหผม skill แบบโดนอะ skill เป็นโดนอะ คือแบบโหดจัดอะแล้วเอนโซเกี่ยวผมอีกแล้วเอ้ยเป็นอะไรวะผมต้องเสีย flick อีกแล้วกลับบ้านอีกแล้ว โอ้แล้วคุณดูดิ step นักแข่งอะแบบกรุ๊ปสี่อะคือแบบทีมผมยังไม่ทันอะไรเลยขนาดเกมผมแบบนำอยู่นะคือแบบโดนกรุ๊ปแบบไล่อะตรงกลางอะคือไล่ผมหมดอะเฮ้ยและเดอะทอยเราโดนแล้วปะเนี่ยเฮ้ยก๊อตจะขึ้นนะครับเดอะทอยพี่โอ้โหพี่เดอะทอยพี่ก๊อตจะขึ้นแล้ว เอาละครับจังหวะนี้ก๊อตขึ้นแล้วซิปเอ้ยเฮ้ยเข้าไปคนเดียวซิปกูกิ้งเข้าไปแล้วเฮ้ยใจเย็นพี่ชายโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สวยนะ อย่างนี้ลาก่อนครับพี่โอ้โหเคลียร์ creep กลางครับยังจบไม่ได้ครับยังมีโอกาสให้แก้มือครับ และโอกาสนั้นก็ได้มาถึงครับซิปเราใส่เข้าไปเลยครับแล้วผมกด ulti กด skill กดที่อะไรมีอะไรกูก็กดหมดอะไอ้เชี่ยมี flicker ก็อยากจะกดด้วยแบบแม่งกดไม่ทันแม่งตายหา ไอ้เชี่ยคือมีอะไรก็ต้องกดหมดแล้วคือเพื่อนเราเข้าไปเหยียบอะโอ้โหข้างหลังแล้วตายหมดครับ นะเอาล่ะครับ4คนครับกับฝั่งตรงข้ามเหลือเพียง3คนเท่านั้นเราจะจบได้หรือไม่ครับแล้วผมเร่งความเร็วครับแต่ผมไม่ได้พูดเร็วขึ้นนะเพราะว่าคนใดที่พูดเร็วอ่ะคือคนที่เร็วอ่ะที่พูดกันนะครับผม แล้วตอนนี้ครับเราจะจบบ้านได้หรือไม่พี่เดอะทอยเราตีแต่ป้อมนะครับโอ้โหตอนนี้เป็นยังไงครับ creep หมดรอ creep แป๊บนึงครับพี่โอ้โหแล้วพี่เดอะทอยเราเอาให้ครับแล้วจังหวะนี้อมกิ้งเข้าไปแล้วตีบ้านโอ้โหเกี้ยผมทำเยอะจัดตอนนี้คือแบบตอนนี้ต้องยกเครดิตให้คนอื่นหน่อยสำหรับใครที่ชื่นไม่ชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไม่ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะไม่กดแชร์ครับแล้วก็อย่าที่จะไม่ลืมที่จะกดคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าที่จะไม่ลืมที่จะกดไลค์ให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับผม